ข้าวนำเดียวเด้อ
นี่แจ่วแมงดา
แจ่วแมงดา จ้ำไป
นึ่งปลา นึ่งผัก นึ่งนางเอื้อยนางอ้าย ให้ทายว่าเอื้อยอ้ายผู้ใดเป็นปลาบู่
จ้ำแมงดานี่น่ะ น่ะ แจ่วแมงดา
ผู้ใดฮู้บอกแหน่ นางเอื้อยกับนางอ้ายน่ะ ไผเป็นปลาบู่ จำบ่ได้
จ้ำแจ่วปลาแดกบาดนี้น่ะ อื้อหือ ก็คัก ปลาแดกปลาหาวอย่างดี จ้ำอันนี้
เอาอยู่ทางหลังนี่บ่นางเอื้อย ทางหลังนี่บ่ จำบ่ได้ จำบ่ได้ เจ้าก็บ่หาเบิ่ง จะถามอยู่นี่
เผ็ด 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 เพิ่มมา
ตาลาย
เอาหมากแตงมาจ้ำเนาะ
ตัวใหญ่ๆ มากินก่อนเขาว่าซั่น เอาตัวน้อยๆ ไว้ให้หมู่
กิน เอาตัวน้อย
นิสัยบ่ค่อยดั้งเดิมปานใดดอกเพิ่น ตำแจ่วก็แซ่บคือเก่าอยู่ ไผผู้ตำแจ่ว
ผู้นี่ล่ะ
ป๊าด อีแม่ผู้ตำแจ่วแซ่บแท้
<laughs> หมากแตงมันนี่ จ้ำแจ่วแมงดา
แล้วพ่ออีแม่บ่ไปไสเนาะ อีพ่อตำแจ่วแซ่บคักเนี่ย
เพิ่มมีไปซิลือปะเดียวละ <laughs> มันเฒ่าแล้วมันต้องอยู่
แต่มันนั่นแหละสิไปปะเฮาน่ะ
อย่านะ ขอร้อง
นี่ว่าประชดประชันเดียว
อย่าประชดประชันเดียวนะ
เว้าความจริง
มันถึงมาแล้ว ตอนนั้นสมัยวัยรุ่นเนี่ยเว้ามา
<laughs>
มันยังเมื่อกี้บ่ได้แต่ก่อน
นี่ เว้าความเก่าเล่าความหลังผิดกันได้แม่
จ้ำแจ่วปลาแดก แซ่บ
เจ้าก็เคยเป็นจะบอก เป็นพ่อว่าแว่ๆ นั่นแหละ <laughs> โอ้ บ่คือเฮาตัวเนาะ
จ้ำแจ่วปลาแดกนี่นั่นจะโซกัน
กันเบิดละสูน่ะ ซาดมันบ่ต้องเจอกัน
โอ้เฮ้ย หมากพริกเด่นใส่บ่แจ่วปลาแดก นี่คือรอ
อ้ายบ่ได้เป็น
บ่ได้ซื้อหรอก
อ้ายถืกเขาตั๋ว จะถืกตั๋วได้อ้าย
หมากแตงมันจะขมเนาะ
เอาขมมันตั๋ว มันดี
เนาะ
โอ้ หวานเป็นลม ขมเป็นยา
โอ้ย มาเผ็ดแท้เด้อพี่น้องเอ้ย
มันเข้าหลายแล้วมึง
กิน กิน กิน
สงสัยหิวข้าว
นี่กินช่วงหิวนี่แซ่บ กินปลาแดก